ชุดแต่ง NISSAN ALMERA ปี 2021 นะครับ กับชุดแต่ง Drive H ดูมิติของลวดลายนะครับ มีชุดปลายท่อหลอก กรอบเป็นสแตนเลสลายเสี้ยนนะครับ ตัวสปอยเลอร์ ตัวแนบเล็ก สีดำเงา เข้ากับชุดแต่งของตัวรถซึ่งมีลูกเล่นเป็นขอบคิ้วสีดำเงานะครับ ครับก็จะเข้ากับตัวสปอยเลอร์ สเกิร์ตข้าง สีตามตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้าน และเส้นสีแดง งานตัวเส้นสติกเกอร์ของ Drive S เนี่ยจะมีความสะท้อนแสงนะครับในเวลากลางคืน เมื่อมีแสงมากระทบนะครับ ตัวนี้เป็นชิ้นหน้านะครับ ขึ้นในระดับใต้ไฟตัดหมอก ไล่ชิ้นงานมา มีแผ่นเพจสีแดงนะครับ อยู่มุมซ้ายขวา ตัวนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นเพจโลโก้ยี่ห้อนะครับ เป็นโลหะ งานดีสีสวยนะครับ งานเข้ารูป เส้นยางขอบเล็ก ชุดอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ เป็นตัวน็อตสีไม่ขึ้นสนิมนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีแหวนรอง สนใจติดต่อเราได้นะครับ Autotech CarDesign ตรงกันข้ามกับปตท.วนารมนะครับ 0636499956 ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ